ดียังไงเนี่ย
ยัดไปยัดไปมึงไหวเพื่อน
เปิดมาไฟแรกก็เดือดกันแล้ว
มึงไหว มึงไหวอ่ะ
โอ้โห
เดือดกันแล้ว
โอ้โห
เล่นตรงกลาง
เดือดกันแล้ว
โอ้โห
เล่นตรงกลางอย่าเบียดซ้ายเบียดขวา
โอ้โหแล้วไล่ลักอุ้ม LK อะน้องวาวเห็นไหม
มาเล่นกลางกลับมากลาง
วิ่งไปทางริมเลแล้วอุ้มไปอุ้มไป
กลับมากลาง กลับมากลางกลับมากลาง
อุ้มแล้วอุ้มอีก LK ถ้ายังปล่อยอย่างนี้อยู่เป็นเรื่อง
ได้ไหม อู้ปืนตายด้วย
ตาย
แน่เดือดร้อนแน่เดือดร้อนแน่
เอามากลางมากลางเฮ้ยมาเล่นมากู
แม่ไม่ว่าเดือดร้อนแน่
ไม่เล่นเสียงกูไม่เล่นเสียงกู
จังหวะนี้ LK ก็พยายามเฮ้ยแต่ดูเหมือนว่าต้องถอยแล้ว LK ถอยแล้ว
ยัดกลางยัดไปยัดไปยัดไป
ยังไงดีแล้วไลลักยังอยู่อีกพึ่มอยู่อีกบึ้ม
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
โอ้โหตรงนี้มือปืนยังเล่นอยู่กลางไฟเหมือนเดิมมา LK
ตรงกลางลานโล่งลานโล่งตรงกลาง
ครับ
ดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยเห็นนะฮะการเล่นแล้ววงอะไรฮะน้องวาว
ลานโล่งตรงกลางลานโล่ง
โอ้โหอันนี้เป็นวงห้ามให้ตำรวจเข้ามายุ่งครับผม
อันนี้วงอะไรฮะ โอ้ ยเปิดอะไรอย่างนี้เลยแล้วโอ้โห ยังไม่มีการห่อนะแต่ตรงนี้ดูว่าด้านขวาล่างตะเกียเหมือนจะเห็นว่า LK บุกไปช่วยเพื่อนนะแต่จะดูต้องดูที่ว่าจะช่วยได้ไหม
เฮ้ยมีหน้าด้วยกันมีหน้าหูเล่น
แล้วตอนนี้ไลลักคุมโซนแดนกลางคุมโซนแดนกลางพยายามที่จะเคลื่อนไปด้านหน้าเรื่อยๆด้านหน้าเรื่อยๆ LK ก็น้อยเต็มที่น้อยเต็มที่เนี่ยเหลือน้อยเต็มทน
มีหน้าหูเล่น มีหน้าหูเล่นเป็นเว็บ เอาตรงกลางก่อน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 ไม่ได้มีเล่นมาตีเล่นมา ยัดไปยัดไป
จังหวะนี้ใครจะอยู่ใครจะไปอะไรลักก็พยายามอุ้มเพื่อนขึ้นมาชุบก่อนชุบก่อนแล้วก็เอาแล้วดูเห
ยัดไปสวยเอาไปเอาต่อไป แล้วเป็นเฮียอะไรอีสัตว์ แล้วเป็นเฮียอะไรอีสัตว์อีควายอี
มือนว่าทาง
ไงเหนื่อยยัง
กระจอกอีกระจอกอีกระจอก
เหนื่อยยัง
ทางฝั่งไลลักและไลลัก
เฮ้ยอยู่เพื่อนเนี่ยอยู่
ไลลักกำลัง ปั๊มเพื่อนอยู่แต่อุ้มออกกันไปเฉยเลยผมงงเลยภาพตะกี้คืออะไรเกิดอะไรขึ้นจังหวะนี้ยังบวกกันอยู่ตรงแดนกลางแดนกลางต่างฝ่ายต่างยังค้ำกันอยู่ค้ำกันอยู่
เออ
LK ยังไม่หมดไลลักก็ยังไม่หมดจังหวะนี้แล้วดิวเหมือนจะเห็นปืน
ครับผม ไม่เหมือนเอลเคมานะ
ทางฝั่งไลลักนะปืนทางฝั่งไลลัก
ลานลงขึ้นมาลานลง
อยู่บนรถอยู่บนรถ
ที่เห็นว่าน้อยเอาอีกแล้วฮะที่เห็นว่าไลลักน้อย
ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อนขึ้นมาลานลง เฮ้ยเพื่อนตายไอ้ต่อตาย
อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจ LK อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจเขาเอาศพไปแอบ
ไอ้ต่อตาย
ตรงกลางรีไปตรงกลางรีไป
เขาเอาศพไปแอบเขาเลยน้อยเขามาอีกแล้วเขามาอีกแล้ว
ล้มล้ม
เกิดตรงกลางรีไป
จังหวะนี้ปืนโดนไล่กดปืนโดนไล่
กูมา
โอ้ยปืน
กรวดจังหวะนี้ดำเริ่มมาดำเริ่มมาขาวเริ่มไม่มี
ไอ้ไประวัง กันให้อยู่กันให้อยู่กันกันให้อยู่กันให้อยู่
เกิดแล้วมาเติมตรงกลาง
ขาวเริ่มบางไฟแรกจะเป็นใครหนอไฟแรกจะเป็นของใคร
เกิดแล้วมาเติมตรงกลางเอาไปเนี่ยเอาศพไปเอาไป
อุ้ย
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
แต่ขาวมาอยู่นะพี่ตี พี่ตี
รอบนอกฮะ
มาช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ขาวก็ยังอยู่นะ
ยังไงดีน้องวาวน้อง
ช่วยกูหน่อย
ยังไง
วาว
ขาวก็ยังอยู่เหมือนกันครับจังหวะนี้ครับผู้ชมครับแต่หารู้ไหม
โอ้โห
ตายเบิร์ตายเลยไงเลยไง
ว่าที่สีดำหายไม่ได้หายไปไหนเขาเอาศพออกไปเท่านั้นเอง
สวย เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้โห
อย่าดิ
อย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งดีใจมาอีกแล้วดำมาอีกแล้วรอบนอกก็มาอีกแล้วขาวมันบางไปแล้วขาวมันจะหมดแล้วเฮ้ย
อย่าดิอย่าดิ ตาย ขึ้นมา ขึ้นมา อีควายอีโง่อีควาย
โอ้โห
นี่ในบ้านนะในบ้านนะมาบุกแล้วนะมาบุกแล้วนะแล้วมีใครเป็นเทพบุตรถือปีกติดปีกที่หลัง
เฮ้ยไปรถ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 ไอ้บ้า ขึ้นมาขึ้นมาตรงกลางขึ้นมาตรงกลางขึ้นมาตรงกลาง เสียงกูเสียงกูตรงกลางลานลงสวยดันปืนดันปืน
พร้อมบินไปช่วยเพื่อนแล้วหรือเปล่าและดูรอบนอกก็เป็นทางฝั่ง LK หมดเลยไหล
ดันปืน เฮ้ยตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ไอ้ไม่ใช่เป็นทางฝั่งไรลักหมดเลย LK มีแค่ตรงกลางเท่านั้น
ไหว
3-4 คนเท่านั้น
ครับ
เอาปืนมันเอาปืนมันไอ้เหี้ยโง่ไปไหน
ภาพเริ่มมาแล้ว มืดครึ้ม มืดฟ้ามืดฝนมาหมดเลยตีตายรัวๆตีตายรัวๆเทพบุตรเทพบุตรตีตายอีกหนึ่งโอ้โหตีไป2
ออกไหมออกไหม ทำเหี้ยอะไรควายควาย
โอ
ตัวนี่แห้ละ
ย double kill
ยังไงดี
ไอ้คุณเอาซ้ำคุณเอาซ้ำอ่ะคุณเอาซ้ำคุณเอาซ้ำ
ยังไงดีจังหวะนี้แล้วรอบนอก
มึงรีกันเรื่อยๆมึงรีเรื่อย
เป็นไรลักหมดเลยแล้วผมขอพูดเลยเต็มปากเต็มคำเลยว่าโอ้ยยังไม่หมด LK เกิดใหม่ LK เกิดใหม่อีก4คนริมเลฝั่งนู้น
ครับ โอ้
ยังไงดี LK เห็นไหมริมเลไปช่วยเพื่อนกันมาเข้าไปช่วยเพื่อนกันมาแล้วไหลลักไหลลักอย่าเผลอเลอไหลลักอย่าเผลอไหลลักอย่าเผลอไม่ดูบ้านบันไหลแน่ถ้าไม่ดูบ้านบันไหลแน่
อ้าวแล้ว LK เกิดด้วย
ไม่ดูบ้านบันไหลแน่เอาแล้ว LK มา LK มา LK เริ่มมา LK เริ่มตื่น LK ฟื้นคืนชีพ
ครับผม
LK ฆ่าไม่ตายนี่แหละแมวเก้าชีวิตแมวเก้าชีวิตมาแล้วแมวเก้าชีวิตมาแล้ว
10 ชีวิตเลย นี่แหละครับผู้ชมครับที่เขาบอกกันเนี่ยว่า LK ตายไม่เป็น
มัวแต่บัฟมัวแต่บัฟมัวแต่บัฟพลาดแล้วนะมัวแต่บัฟพลาดแล้วนะไอ้รักมัวแต่บัฟพลาดแล้วนะ เริ่มมา เริ่ม เอาแล้วเอาแล้วตรงนี้ลุงชักนมอยู่ชักนมอยู่โดนลุกอยู่เอาแล้วจังหวะนี้โดนลุกบัฟโดนลุกบัฟแต่หาลุกไม่เจอ
มึง
เฮ้ยไอ้รักลงหนึ่ง
คุย มึงไอ้เชื่อ ไอ้ขยะจัด
ไอ้รักลงอีกหนึ่ง LK บอกลูกปากแล้วเอากูบ้างแล้วเอาบ้างแล้วยังไงดีอุ้มหมออุ้มหมอเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ขยะจัด
ไลลักก็พยายามเปลี่ยนมุมมาเปลี่ยนมุมมาจอนี้บ๊อบบี้ตาบอยวิ่งหนีอยู่โดนละสองไล่สองคนไล่มาสองคนไล่มาถือปืนจะไม่โดนยิง
มีไม้ไหมมีไม้ไหม
อุ้ย
โดนยิงไปแล้วจังหวะนี้ โอ้โห
ฟิล์ม
ไม่เห็นไฟใหญ่อะไม่เห็นไฟใหญ่อะโอ้โหผมอยากเห็นไฟใหญ่อะ
โอ้ ไปดูไฟใหญ่หน่อย
กูซ้ำร้อยจัดเพื่อน
อยากเห็นไฟใหญ่อะ
สวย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 โกกูยืนให้โกกูยืนให้โกกูยืนให้
นี่ครับเป็นฟิล์มกับโกลีครับอยู่ตรงนี้ครับแล้วบ๊อบบี้สตาร์บอยครับดูภาพโดยรวมตอนนี้ 2-1 ยิงกดไว้ 1 คนก็ไม่น่ารอดอยู่ดีและตัวเสก
เอ้ยขอไม้หน่อย ขอไม้ร้านหน้ากาก
ตัวอย่างกากเลยเฮีย
เรียบร้อยเลยครับ
กูไอ้ที่ขวาเป็นปะวะไอ้เฮียตัวอย่างบางไงฟิล์มมึงดูดิ
โอ้ยนี่ฮะบ๊อบบี้โดนเก็บไปแล้วอะจังหวะนี้
กระโดดถูกจังหวะยังไม่รู้เลยมั้ง
มุมใหญ่มุมใหญ่มุมกว้างไปไหนอะตรงนี้ผมยังไม่เห็นไฟอะ
เฮีย เรื่องรู้เรื่องไอ้ฟิล์มมาดูมันมาฟิล์ม
มันหมดหรือยัง
ได้ยินได้ยินกู
มันหมดหรือยัง
ไม่กดเดี๋ยวกูส่งไปเจ๊งก่อนโก
ได้ยินแต่เสียงฮอตอนนี้
พอกลับมาเอาศพกลับมาเอาศพกลับมาเอาศพเพื่อน
และโอ้โหแต่เท่าที่ผมดูตรงนี้เหมือนว่าทาง
บนสะพานบนสะพานบนสะพานปืน
LK รอดไปเยอะฮะแต่ต้องขอบอกเลยท่านผู้ชมเลยว่าไฟแรกตกเป็นของไล
ตรงไหนตรงไหน
ไร
ลัก
ไอ้สะพานเยอะนะ
โอ้โหแก้เกมมาดีมากฮะไลลักโอ้โห
โอ้
ไฟที่ว่าแข็งของทาง LK ได้ถูกทลายลงโดยทางฝั่งไหลลักเป็นที่เรียบร้อยเลยฮะดูดิฮะ
ครับ
อุ้ม
เอา
ผม
กันโอ้โห
ศพกลับบ้านเอาศพกลับบ้านเอาศพกลับบ้าน
โอ้โห แม
ไม่ต่ำก่ว่า 20-30 คนนะตรงนี้
ครับผม
มีประมาณ10กว่าคนนะอยู่รอบนอกนะ พยายามเป็นตัวช่วยของทาง LK แต่อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไปเพราะว่าทางฝั่งของ LK ที่เมืองซัมเมอร์นั้นมีเคสเพื่อนนะ
ไม่
ครับ
สามารถที่จะไล่เคสเพื่อนได้นะครับผมแต่ตรงนี้ต้องดูที่ว่าจะรอดไปได้เยอะไหมมีการวาง EMP เพื่อดักเลยเพื่อไม่ให้ออกยังไงดีจังหวะนี้รถมันพังไปแล้วด้วยแล้วที่
รถมันพังแล้วขึ้นไม่ได้
นี่ซ่อมแล้วไม่หายนะต้องรอ EMP หมดเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังเสริ
โอ้ย
มไรลักมาแล้ว LK ที่จะรอด 3-4 คนกลับไปเป็นไม่รอดกลายเป็นตัวหลุดเพิ่มเอาอีกแล้วฮะตรงนี้จะไม่มีใครช่วย LK จริงๆหรอจะไม่มีใครจริงๆใช่ไหมหน่วยงานล่ะหน่วยงานอยู่ไหนวันนี้ 50 ท่าน
หน่วยงานบอกไว้ก่อนไว้ก่อน
50ท่าน เดี๋ยวได้โดดมาหาเลยบอกว่าโอ้โหมันช้าไปขอโดดมาหาเลยละกันจะหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไม่หนีหนีไม่หนีโดดไปอีกคนนึงบอกว่ามานี่ดิมานี่ดิจะหนีไหนมือปืนเหรอไม่ยอมให้ช่วยเพื่อนนะจังหวะนี้พยายามยิงพยายามยิงยิงได้ด้วยจังหวะนี้ยังไงดี
โอ้โห
วิ่งกันมาวิ่งกันมา เรียกไม้เรียกมาเชียร์มาสับหน่อยขอสับหน่อยนี่ฮะดูแล้วดูท่าว่าจะไม่รอดแล้วด้วยจะไม่รอดแล้วด้วยเอาละจังหวะนี้ซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไปพยายามวิ่งหนีใช้
ยังไงตายไหม
อนิเมะเอ้ยอนิเมะไม่อนิเมะยังเอาโอ้โหปืนหันกลับไปยิง
โอ้ย
reflection ดีมากจังหวะนี้ พยายามฮะพยายามอยู่ฮะพยายามที่จะเอาตัวรอดจะรอดจากสถานการณ์นี้ไปได้ไหมหยองมังกรเจ้าชูหยองเจอดุกลีมือ
เปิ ดพี่ดุกเล่นพี่ดุกเล่นพี่ดุกเล่น
โอ้โหละมือไม้ด้วย
ไม้ ตัวเก่งมือไม้ตัวเก่งของทางฝั่งของไหลลักแล้วไปไม้เดียวเลย
ยังไง โอ้ Here we go
Here we go
Here we go Here we go
Here we go Here we go go go
Go
เฮเบดาชู
Here we go
เฮเบดาชูจ้าจ้า
ชูชาชาชูชาชูชาชาชูชา
จ้า จ้าจ้าโดเชโดชู
อ่ะฮึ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 
โดเชโดชา โดเชโดชูจ้า
ว่าไง
อ่ะชาชูชาฮึ
จ้า จ้า จ้าจ้า
ฮึ
อะไรนะ
โอ้โห
ไหลต่อซะยาวเลยทีนี้
อะไรนะ
เป็นไงวันนี้มาเต็มนะโอ้โหสวัสดีทุกท่านด้วยนะผม
สวัสดีครับผมวันนี้ต้อง
โอ้โห
มีเบรกเอาปะ
บอกผู้ชมแบบนี้เลยว่าต้องขออภัยจริงๆนะที่ เปิดเพลงต้นคลิปเนี่ยไม่จบนะครับผมเนื่องจากว่าปกติเนี่ยพี่ตีเราเนี่ยแทบจะเห็นการปะทะกันเนี่ยตอน
เออ
นานนะนานเตรียมตัว
4 ชั่วโมงหรือประมาณครึ่งชั่วโมงได้ถึงจะปะทะกันแต่รอบนี้ครับเขาทางด้านของลักกี้เองตัดสินใจบุกขึ้นมาทะลวงบ้าน
กลับมากลับมา เอ้ยเบรกเอาเรามีไหม
ของไรรักนะหมายถึงบ้านแก๊งนะโซนบ้านแก๊งของไรลักจะอยู่โซนตรงนี้เลยนะครับผมวันนี้ครับลักกี้นะด้วยความที่เป็นเจ้าบ้านครับผมตัดสินใจบุกทะลวงเข้ามาเลยเนื่องจากว่าเป็นลูกมั่นใจเพราะนั่นคือบ้านของเราเอง
เอ้ยพร้อมปะ ไปไหนกันเลย แยกเดี่ยวนะเพื่อนเดี่ยวเท่านั้นนะ
แต่วันนี้ครับเป็นทางด้านของลักกี้ในไฟแรกครับที่ยังทำไม่สำเร็จครับผมเป็นทางด้านของไรรักครับที่ แข็งกว่านะครับในครั้งนี้ในไฟที่1ต้องรอดูครับผู้ชมครับว่าไฟที่2นะครับผมถ้าเกิดการไฟใหญ่กันเกิดขึ้นครับเราไปจะเป็นใครระหว่างทางด้านของลักกี้เจอกับไรรักในแมตช์ที่2นั่นเองครับผู้ชมครับแต่บอกเลยว่าแมตช์แรกตอนนี้ตกเป็นทางของไรรักชนะขึ้นไปก่อน
อืม
1-0 นั่นเองครับ
ไม่มีแล้วพี่ไม่มีแล้วไม่พังแล้ว
ใช่ครับผมโอ้โหเรียกได้ว่ามันมากนะเปิดมานี่โคตรมันเลยอะ
ครับ
ไฟแต่ถือว่า LK ก็ยื้อไว้นานนะไฟครั้งนี้ก็พยายามแล้วแหละพยายามแล้วแต่ทางปืนไร้ลักอีกแล้วฮะมีการไปอยู่บน
เอ้ยพร้อมยัง พร้อมยัง เราต้องอุ้มพี่ โอเคโก
เขาเรียกว่าสะพานนะเห็นไหมด้านบนนะเพื่อยิงนะทางฝั่ง
สะพานข้างบน
LK นะอยู่กัน 3-4 คนนะมือปืนตรงนั้นโอ้โหและปืนรอบนอกด้วย
ครับผม
ถือว่าเป็นจุดแข็งจริงนะฝั่งไร้ลักอะ โอ้โหถ้าแบ่งปืนออกมาน้อยอะสู้กับไรลักลำบากจริงๆอะ
เบรกเอาก็มี
ถูกต้องถูกต้อง
แหม
ต้องบอกตามตรงๆเลยพี่ตีคือถ้าเกิดว่าปล่อยให้มือปืนอย่างไรลักเนี่ยสามารถเล่นไฟข้างนอกได้ฟรีเนี่ยเท่ากับว่าเกมของคุณเนี่ยที่กำลังเจอกับไรลักอยู่แทบเป็นศูนย์ที่จะชนะเลยครับ
ไปพาวเลย